เช้านี้ตื่นขึ้นมา นี่เอตันเล่นเก้าอี้ดนตรี แต่เช้าเลย บ้านรกมาก อะ อะไรลูกเรียกแม่ทำไมครับ เรียกแม่ทำไมอ่ะ เรียกแม่สิไม่ใช่แบ้แล้วมาเอ้ออีก แล้วตัวเองจะทำอะไรตรงนั้นน่ะ ซ่อนอีกแล้ว แอบเข้าไปอยู่ข้างใต้อีกแล้ว ทำอะไรอะลูก ฮะเอตั้นครับทำอะไรครับ เอตั้นบีบตุ๊กตามาแล้วหยิบไอ้เขียวมาแล้ว เอตั้นไปหยิบไอ้เขียวมาเร็ว ฮะหยิบไอ้เขียวมาแล้วลูก ไอ้เขียวอยู่ไหนหยิบไอ้เขียวมาแล้วจะเล่นมาไอ้เขียวอะไอ้เขียวตัวนั้นอะ ไปหยิบมาแล้วสิครับ อะไรลูกไม่ เรื่องอะไรแม่ไม่อุ้มหรอก กินตุตุเราอึหรือเปล่าเนี่ย ดูสภาพ สุดยอด เอตันชอบเล่นเก้าอี้ดนตรีเหรอครับ สนุกใหญ่ ไปเอตันไปล้างก้นดีกว่าแม่ได้กลิ่นตุตุละเอตันครับ ล้างก้นกันนะ มุ่งมั่นมากในการเข็น โอ้โห ไปล้างก้นลูกก่อนดีกว่า เท่มากดูพิซิกแพค กี่แพ็คเนี่ย
แขก หางเจ้าเบนไหมลูก
โอ้โห
มาเที่ยวอิงแลนด์ด้วยมา